ปกติผู้ชายเนี่ยช่วงเช้าเวลาปวดปัสสาวะก็จะมีการแข็งตัวนะครับขององคชาตนะครับอัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ฮะ
นี้ก็บ่งถึงว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยผม
ผมผมผมไม่มีเลยนะ
ก็ค่อนข้างจะเป็นมากส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโรค ประจำตัวอยู่นะครับที่เราพบส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวาน
อืม
ช่วงติวรักเต็มร้อย
คุณแอร์เหรอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณ
ค่ะ
คุณแอร์สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเชิญคุณแอร์ถามคำถามกับคุณหมอวันชัยได้เลยนะครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อคือผมมีอาการมันเป็นอย่างนี้นะฮะคือผมมาเป็นมาปี
ครับ
ปีที่แล้วกลางปีต้นปีแล้วก็ไม่ต้นปีพอมีหน่อย แต่กลางปีแล้วไม่มีเลย
ครับปัญหาคืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะนกเขาไม่ขันนะฮะ
ตื่นเช้าขึ้นมานี่มีแข็งตัวบ้างไหมฮะ
ไม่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 
ไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ เกือบปีแล้ว
ไม่มีเลยฮะ
ครับ คุณแอร์มีโรคประจำตัวอะไรบ้างหรือเปล่าฮะ
อืมตอน ตอนต้นปีอะผมไปผ่าตัดไตออกข้างหนึ่ง
ไปผ่าตัดไตออกข้างหนึ่ง
ครับผม
ทำไมต้องไปผ่าตัดครับ
เออผมเป็นนิ่วไตอะฮะ
เป็นอะไรนะฮะ
นิ่ว
นิ่วในไตนะครับ
เป็นนิ่วในไต
ครับผม
ครับ
เป็นนิ่ว
นิ่วในไตกับการผ่าตัดไตออกข้างหนึ่งนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ครับผม
เกี่ยวกับการแข็งตัวนะครับอันหนึ่งก็คือว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าหลังจากผ่าตัดนี่อาจจะมีอาการเจ็บแผลนะครับพอเจ็บแผลแล้วเวลาจะจะมีประกอบกิจทางเพศเนี่ยพอมีความเจ็บขึ้นมาพวกนี้ก็
ครับผม อือฮึ
การแข็งตัวก็ลดลงนะครับแล้วก็พอล้มเหลวเนี่ยอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นพวกนี้ลดลงนะครับอาจจะเป็นผลทางจิตใจหรือเปล่าอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือถ้าอายุน้อยอย่างนี้เนี่ยคงต้องดูว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะครับสิ่งที่เราพบมากที่สุดก็คือเบาหวานนะครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
เบาหวานหรือมีไขมันในเลือดสูงที่จะไปเป็นปัญหาทางด้านนี้นะครับ
คุณคุณแอร์มีโอกาสตรวจสุขภาพบ้างไหมคะ
ผมผมตรวจนะฮะแต่
ค่ะ
แต่น้ำหนักของผมก็แค่ห้าสิบแปด
ส่วนใหญ่ที่เราดูนะฮะถ้าตอนเช้าไม่มีเลยนะครับตอน
ค่ะ
ฮะตอน
เช้าไม่มีการแข็งตัวเลยเพราะปกติผู้ชายเนี่ยช่วงเช้าเวลาปวดปัสสาวะก็จะมีการแข็งตัวนะครับขององคชาตนะครับอัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ฮะ
นี้ก็บ่งถึงว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ย ผมว่า
ของของผมไม่มีเลยนะ
ก็ค่อนข้างจะเป็นมาก นะครับ
ไม่มีไม่มีเลยแต่
ไม่มีเลย
ไม่มี
ครับผม
อืม
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีการแข็งตัวมาต้องกลางปี
นะครับ
ที่แล้วนะฮะ
หลังผ่าตัดใช่ไหมฮะ
ฮะ
หลังผ่าตัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะกลางหลังผ่าตัดก่อนผ่าตัดกลางปีที่แล้วนะฮะ
อ๋อ ก่อนจะผ่าตัดอีกค่ะ
ก่อนจะผ่าตัด
ก่อนจะ
ตั้งแต่
ใช่ไหมฮะ
ผ่าตัดด้วยนะฮะ
กลางปีที่แล้ว
ผมว่าคงต้องตรวจร่างกายดูหน่อยแล้วเพราะว่าก็คงต้องตรวจร่างกายดูเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่จะต้องมีเออส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโรค
กลางปีที่แล้ว
ประจำตัวอยู่นะครับที่เราพบส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานนะครับ
อืม อ๋อครับครับ
โรคความดันโลหิตสูงอะไรพวกนี้ซึ่งเราพบ
ค่ะ
แนะนำให้คุณแอร์ไปหาแพทย์ประเภทไหนดีครับ
ครับ ก็ถ้ามีปัญหาเรื่องการ การแข็งตัวก็ไปหาศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะนะครับ
แข็งตัว
อ๋อ
เขาเพราะปัจจุบันนี้ศัลยแพทย์จะมีวิธีการตรวจซึ่งเป็นขั้นตอนอยู่ว่าควรจะเจาะเออควรจะส่งเลือดตรวจอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เป็นขั้นตอนอยู่แล้วนะครับควรจะต้องเป็นอย่างนั้นมากกว่าถ้าจะวิเคราะห์ในการคุยกันอย่างนี้ผมว่าเราผมไม่สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้นะครับ
ครับ แนะ ยาก แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะฮะ ที่เขาเรียกว่าศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะครับคุณแอร์ครับขอบคุณนะครับ
อืม ครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ก็แหมเรื่องใหญ่นะคุณหมอนะอืมเคย
ผมว่ามันตอนนี้เป็นปัญหาซึ่งถามกันมาก
ครับ